อาการสะเก็ดเงินของเรานี่คือเกิดขึ้นมานานหรือยังอะคะ
นานแล้วค่ะตั้งแต่พศสามสิบหกมันจะเริ่มคันที่ศีรษะก่อน
อืม
แล้วก็จะเริ่มจุดที่ท้ายทอยข้างข้างขาข้อศอกหน้าผากแล้วก็ตรงเอ่อบริเวณจมูกพักหลังมายามันช่วยอะไรเราไม่ได้เราต้องดูแลตัวเองแสบแล้วก็คันเครียดเครียดมากมันเหมือนมันไม่หายสักทีทรมานมากเลยนะเครียดมากเลยอะ
อืม
มันแสบมากเลยมันน่ากลัวมากก็เลยพอกินตัวนี้มาแบบ
อืม
มันเริ่มดีขึ้นแล้วอาทิตย์สองอาทิตย์มันเริ่มแห้งลงปกติศีรษะมันจะเป็นขุย
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นแล้ว
อือฮึ
มันก็ไม่ค่อยลอกก็อยากให้มาลองทานตัวนี้ดูผิวมันก็จะดีขึ้นอะ
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Man ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ในห้างแห่งหนึ่งนะคะย่านมีนบุรีค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะชิวจะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะซึ่งมีอาการของโรคสะเก็ดเงินค่ะใครนะคะที่มีอาการของโรคนี้อยู่นะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าคลิปนี้นะอาจจะเป็นทางออกให้กับคุณก็ได้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่คะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
วิภาวันกล่ำคุกค่ะอายุสี่สิบสี่ปีตอนนี้เอ่อขายของค่ะขายขนมหวานหลายๆอย่างค่ะ
ค่ะ ค่ะชื่อเล่นชื่อพี่อะไรนะคะ
พี่เก๋ค่ะ
พี่เก๋นะคะอาการสะเก็ดเงินของเรานี่คือเกิดขึ้นมานานหรือยังอะคะ
ค่ะ นานแล้วค่ะตั้งแต่พศสามสิบหก
แล้วตอนนั้นอาการมันมันเริ่มเป็นยังไงคะพี่เก๋
มันมันมันจะเริ่มคันคันที่ศีรษะก่อนอ่าแล้วก็จะเริ่มจุดที่อ่อนๆคือเนื้ออ่อนๆท้ายทอยแล้วก็ข้างๆขา
อือหือ อืม ค่ะ อะฮะ อือฮึ
ข้อศอก
ค่ะ
หน้าผากแล้วก็ตรงเอ่อบริเวณจมูก
ค่ะ
อะค่ะ
ตอนนั้นพี่เก๋รู้เลยเปล่าคะว่านี่คือ
ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นตอนนั้นไม่รู้
ไม่ไม่รู้ อืมนึกว่าแพ้อะไรอะค่ะ
ใช่ก็คงจะแพ้อะไรปกติธรรมดาก็เลยไปหาหมอไปโรงพยาบาลโรคผิวหนังแถวพระประแดง
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เจอเออว่าเป็นสะเก็ดเงินนะ
ไปตรวจของเขานี่คือเอาเอาชิ้นเนื้อไปตรวจอะฮะ
ใช่ๆก็แค่เขี่ยๆ
อะฮะ
ผงไอ้เนี่ยของเราอะพบว่าเป็นสะเก็ดเงินเขาก็เลยให้ยามาทาแต้มนิดหนึ่งมันก็แบบมันก็แห้งลงอะแต่มันแรงไปไง
ค่ะ อือฮึ อืม อืม
มันอย่างว่าอันนี้มันก็ต้องมีสารสเตียรอยด์อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
พอหลังๆมาก็ให้ยาทายาสระมาปกติธรรมดามันก็
อือฮึ เราต้องไปหาคุณหมอถี่แค่ไหนอะคะพี่เก๋คะ
ก็ประมาณสองเดือนสามเดือนอย่างเงี้ยก็ไปทีหนึ่งใช่
อือฮึเพื่อเพื่อไปรับยา แล้วก็ไปเช็กกับคุณหมอ
แต่ใช่แต่พักหลังมามันยามันช่วยอะไรเราไม่ได้เราต้องดูแลตัวเองงดพวกแอลกอฮอล์ของหมักดองทุกๆอย่างเลย
ถ้าเรากิน
อาหารทะเล
มันจะเห่อขึ้นมาอย่างงี้
ใช่นอนพักผ่อนให้เต็มที่ห้ามเครียดเยอะนะโรคเนี้ยเป็นอะไรที่แบบมันเหมือนมันเรื่องมากอะ
ค่ะทีนี้มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้างคะพี่เก๋คะ
โอ้โฮเวลาใส่เสื้อผ้าเราก็ต้องใส่เสื้อผ้าแขนยาวเนาะปกปิดบางครั้งอะ
ค่ะมันทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเองเดินออกไปเจออากาศร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะส่งผลอะไรไหมคะพี่เก๋คะ
ถูกต้อง แสบแล้วก็คันแต่เขาบอกว่าตอนเอ่อช่วงประมาณสิบโมงอะเขาบอกให้เราไปอาบแดด
อืม
เพื่อผิวมันจะได้แข็งแรง
อือฮึแล้วพี่เก๋ทำไหมคะ
แต่ไม่ทำ
ไม่ทำ
ไม่เอา เพราะว่าไม่ชอบแดด แค่เดินออกไปเหงื่อร้อน
อือฮึ
ๆ นิดหนึ่งมันรู้สึกมันแสบมันคันแล้วไง
อือฮึ
ผิวเรามันแพ้ง่ายอยู่แล้วค่ะ
ทั้งกินยาทายาจากคุณหมอนะคะ อาการก็ยัง
ค่ะ
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรทรงๆ ใช่ไหมพี่เก๋
ก็แค่ไปเรื่อย ๆ แบบนั้น
อืม สภาพจิตใจเราเป็นไงพี่เก๋
เครียด เครียดมาก แต่มันเป็นทางพันธุกรรมด้วย
แล้วทีนี้มันถึงจุดไหนคะพี่เก๋ที่ไม่ได้แล้ว ฉันต้องหาอาหารเสริมมาทานแล้วค่ะพี่เก๋
มันมันเหมือนมันไม่หายสักที เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวก็ยุบ เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อือฮึ
ก็เลยลองกด กดดูในกูเกิลดูว่า
ค่ะ
เออ มีตัวยาตัวไหนที่จะช่วยเราได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้
พี่เก๋เคยถามคุณหมอไหมคะว่าเมื่อไหร่มันจะหายไป
เคยถามหมอบอกว่าโรคนี้มันไม่หาย
อืม
มันขึ้นอยู่กับการที่เราใช้ชีวิต ขึ้นอยู่กับอาหารการกินของเรา
อือฮึ
ค่ะ
พอถึงจุดที่เราสั่งอาหารเสริมแล้ว ถามนิดนึงว่าเชื่อในอาหารเสริมแค่ไหนคะเมื่อก่อน
ก็อยากลองอะนะแต่ถามว่าเชื่อไหม
อา
มันก็ ห้าสิบห้าสิบ
ค่ะ
ทุกอย่างอะ มันก็ต้องลองดูอะมันไม่ลองมันก็ไม่รู้ก็เลยลองดู
ค่ะ อืม ครั้งแรกสั่งมาลองทานกี่กระปุกก่อนคะ
กระปุกเดียว
กระปุกเดียว เพราะว่าเรายังไม่แน่ใจนะตอนนั้นนะคะ
ใช่ใช่ ก็เลยสั่งมาทีละกระปุก กระปุกกระปุก
ค่ะ
เออตอนนี้
แล้วทานวันละกี่เม็ดคะ
ช่วงแรก สอง เม็ดสอง
ค่ะ
กระปุกเนี้ย กินวันละ สอง เม็ด
ค่ะเออ
แต่ก็กลัวเหมือนกันน่ะ กลัวเป็นโรคไตอะเนาะ
อืม ไม่เป็นเลย เพราะว่าตัวนี้นะไม่ใช่ เอ่อ ยาปฏิชีวนะ ตัวนี้เป็น
เนาะ
เป็นอาหารเสริม เป็นสมุนไพรนะคะ และเป็น softgel ด้วย
อ๋อ
ไม่มีผลต่อไตของเราแน่นอน แล้วก็
อันนี้ก็สบายใจขึ้นมาหน่อย
อา นะคะ แล้วทานไปประมาณกี่วันที่ ที่พี่เก๋รู้สึกว่า เฮ้ย อาการมันดีขึ้น
เอ่อ ประมาณเริ่มสัก อาทิตย์สอง อาทิตย์ มันเริ่มแห้งลง
อา
ปกติแดงมาก แล้วช่วงนั้นพี่ไปเฝ้าแม่อยู่โรงบาลด้วยไง
ค่ะ
เราก็อดนอน อีกอย่างหนึ่งเครียดด้วย
อ๋อค่ะ
เล่นเอาเสียแบบเราเราแบบว่า
มัน มันก็จะเห่อขึ้นมาใช่ไหมคะ?
เยอะมากอะ
อะฮะ
จนแบบแสบอะ ทรมานมากเลยนะ เครียดมากเลยอะ
อืม
มันแสบมากไง มันน่ากลัวมาก ก็เลยพอกินตัวนี้มาแบบ <tsk> เฮ้ยมันเริ่มดีขึ้นแล้ว
อืม
เพื่อนยังบอกว่า
อะฮะ
"เออ พี่เก๋มันดีขึ้นแล้วเนาะ ยาตัวเนี้ย" เออ ๆก็
เออ ก็คือไม่แสบ ไม่เห่อขึ้นมาและแห้ง
ใช่ ใช่
ค่ะ แล้วมีอาการอะไรอีกไหมคะที่ ที่ ที่พี่เก๋รู้สึกว่ามันดีขึ้น การนอนหลับของพี่เก๋ดีขึ้นไหมคะ?
ก็ดีขึ้นอยู่ เพราะว่าอีกอย่างพี่ก็ทำงานแล้วก็เลิกดึกด้วยไง มันก็
ค่ะ
เออ แต่โรคสะเก็ดเงินน่ะ มันจะทำให้เราเป็นคนที่หาวบ่อย
อืออืม
มันจะนอนไม่ค่อยหลับพวกเนี้ย เขาบอกว่าการเป็นโรคนี้ ก็คือแบบเราต้องขับถ่าย Detox ลำไส้
ค่ะ อ๋อ
ให้มันดีขึ้น
ค่ะจริงๆ
อา
Balance Brand ก็มีตัว Detox นะ พี่เก๋เคยได้ ได้รับตัว ตัวแถมมาทานไหมคะ
อ๋อ เคย
ที่เป็นตัวซองสีเขียวๆ
ใช่
แล้วตอนนี้พี่เก๋ทานไปกี่กระปุกแล้วคะ
ค่ะ ตอนนี้เริ่มกระปุกที่ สาม
กระปุกที่สาม ก็ยังทานอยู่เรื่อยๆนะคะ
ใช่แต่พี่กิน สอง เม็ดนะ
ค่ะ
พี่ พี่ยังทาน สอง เม็ดอยู่ เพราะว่ามันยังมีแดงเป็นจุดอยู่ไง
อืม ค่ะ
มัน แต่มันก็ซอฟต์ ๆ ลงบ้างแล้ว
อา อยากให้พี่เก๋อัปเดตอาการตอนนี้ให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว
ปกติศีรษะมันจะเป็นขุยแต่ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นแล้ว
ค่ะ อือฮึ
มันก็ไม่ค่อยลอก
ค่ะ และและยัง
ผมก็ไม่ค่อยร่วงด้วยนะ
อา
ปกติผมจะร่วง
ค่ะ
เวลาสระจะรู้เลยว่าผมมันร่วงเยอะ เวลาใช่
ค่ะแล้วตามแขนกับขานี่คือก็แห้ง แต่ยังมีบางจุดที่ยังแดงอยู่
แห้ง ใช่ใช่
แล้วยังไปพบคุณหมออยู่ไหมคะ?
ค่ะ อืม ไม่ได้ไปแล้ว พอกินตัวนี้ก็ไม่ได้ไปเลย
เออ ทยยาคุณหมอก็ไม่ได้ทานเลย
นานแล้วไม่ได้ไป ไม่ทาน
เออ นะคะก็
มัน มันไม่ได้ทานแล้วก็ไม่ได้ทาด้วย
จะ
ก็คือเราก็จะ เอ่อ ซื้อยามาทาเอง อย่างเงี้ยเออ
ค่ะ
แล้วก็แต่
อืม
แต่กินตัวนี้ก็คือเป็นหลักตัวนี้
อืมนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากให้พี่เก๋นะคะฝากถึงคนที่เขากำลังหาข้อมูลอยู่ดีกว่าเหมือนพี่เก๋ในวันนั้นเลยนะคะพี่เก๋มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่เขามีอาการของโรคสะเก็ดเงิน
อ๋อ ก็อยากให้มาลองทานตัวนี้ดู ผิวมันก็จะดีขึ้นน่ะค่ะ
อ่าโอเคค่ะเต็มสิบคะแนนพี่เก๋ให้
ค่ะ
Balance UCore กี่คะแนนเนี่ยเออ
ค่ะ สิบ ไปเลยค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เก๋มากเลยนะคะที่
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
เปิดใจไว้ใจให้ Balance UCore ดูแลสุขภาพนะคะวันนี้หนูก็เลยเอา
ค่ะ
Balance UCore มามอบให้พี่เก๋นะคะเพื่อดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่มีอาการของโรคสะเก็ดเงินนะคะหรือว่าคนที่คุณรักคนรอบตัวคุณนะคะมีอาการนี้อยู่นะคะก็สามารถสั่งซื้อ Balance UCore ได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ
ค่ะ
เคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะก็วันนี้นะคะชิวและพี่เก๋ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ